สวัสดีครับ สบายดี มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีตาร์คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมก็มีประเด็นมาเว้าอีกแล้วครับพี่น้อง สวัสดี FC จากประเทศไทย แล้วก็สวัสดี FC จากประเทศลาวนะครับพี่น้อง บ่าวกีตาร์มีประเด็นเรื่องราวหนุ่มเขมรนะครับพี่น้อง หนุ่มเขมรถามคนไทย หรือว่าถาม FC คนไทยบอกว่าคนไทยนี่ทำไมไม่เก่งภาษาเขมร ทำไมอ่านภาษาเขมรไม่รู้เรื่องนะครับพี่น้อง บ่าวกีตาร์อยากสิมาบอกหนุ่มเขมรคนนี้นะครับพี่น้อง ที่ว่าประเทศไทย ที่ว่าคนไทยนะครับพี่น้อง ที่ว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง พ่อค้าแม่ค้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนะครับพี่น้อง ไม่เหมือนคนเขมรที่พูดอังกฤษได้ ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องนะครับพี่น้อง บ่าวกีตาร์สิมาตอบหนุ่มเขมรคนนี้เนาะครับ ที่ว่าท้าคนไทยเนาะครับ ที่ว่าเว้าใส่คนไทยที่บอกว่าเขาบ่เก่งอังกฤษ พูดอังกฤษไม่ได้ ฟังไม่รู้เรื่องนะครับพี่น้อง แล้วก็เว้าภาษาเขมรบ่ได้นะครับพี่น้อง อ่านภาษาเขมรบ่ได้ เขียนภาษาเขมรบ่เป็น คือคนเขมรเก่งภาษาอังกฤษ เว้าภาษาอังกฤษเก่งนะครับพี่น้อง เว้าภาษาไทยเก่งโดยที่ไม่ได้เรียนนะครับพี่น้อง บ่าวกีตาร์อยากสิมาตอบแทน FC นะครับพี่น้องว่าเป็นหยังคนไทยเขาถึงบ่อยากเว้าภาษาเขมร หรือบ่เว้าภาษาเขมร บ่เฮียนภาษาเขมรนะครับพี่น้อง อันดับ 1 คือ ภาษาเขมรบ่แม่นภาษาที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับพี่น้อง บ่แม่นคนไทยเพิ่นสิใช้ในชีวิตประจำวัน เพิ่นบ่จำเป็นต้องเฮียนภาษาเขมร บ่จำเป็นต้องเขียนภาษาเขมรเป็นนะครับพี่น้อง และก็บ่จำเป็นที่ต้องจะไปเฮียน เพราะว่านี่คือประเทศไทย นี่คือคนไทยนะครับ ลูกหลานก็เป็นคนไทยหมด ลูกหลานบ่มีคนเขมรนะครับพี่น้องนะ ประชาชนอยู่ในประเทศไทยนี่เป็นคนไทย 100% นะครับ บ่แม่นคนเขมรจั่งสิมาอ่านเขมรได้ เขียนเขมรได้นะครับพี่น้อง แล้วพูดถึงภาษาอังกฤษที่คนเขมรบอกว่าคนไทยไม่เก่ง ฟังไม่รู้เรื่อง ประเทศไหนก็เหมือนกัน คนได้ก็ได้ คนไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับพี่น้อง คนเก่งนะ ประเทศไทยติดอันดับของโลกนะ บ่าวกีตาร์สิบอกหนุ่มเขมรคนนี้ เรื่องเก่งภาษาคือประเทศไทยนะครับพี่น้อง เอาสมองส่วนใดมาคิดว่าประเทศไทยนี่บ่เก่งภาษาอังกฤษ บ่เก่ง ฟังภาษาอังกฤษบ่รู้เรื่อง ดูยอดจากนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะ ฟังดีๆ ปีหนึ่ง 30 กว่าล้านคนนะครับพี่น้อง คิดเบิ่งว่าเขาต้อนรับนักท่องเที่ยวได้จั่งใด ถ้าเขาบ่เก่งภาษาอังกฤษนะครับพี่น้อง ถ้าเขาฟังบ่รู้เรื่อง หนุ่มเขมรคนนี้อย่าสู่ปึก อย่าสู่โง่เกินไปนะครับพี่น้อง ควรมีการศึกษานะครับพี่น้อง การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นหยังคนไทยถึงบ่อยากเฮียนภาษาเขมร หรือว่าเขียนภาษาเขมรบ่เป็น เพราะว่าเขาบ่เฮียนภาษาประเทศที่ด้อยพัฒนา ประเทศที่บ่เจริญนะครับพี่น้อง ประเทศที่พัฒนาช้า หรือว่าประเทศที่ว่า อย่างสามประเทศนี่ ประเทศลาว ประเทศเขมร ประเทศเมียนมา คนไทยเขาบ่จำเป็นที่สิไปเฮียนนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาบ่ได้ไปทำงานอยู่สามประเทศนี้นะครับพี่น้อง เพราะเขาบ่มีคนงานไปทำงานอยู่สามประเทศนี้ ถ้าคนไทยไปสามประเทศนี้ ประเทศเขมร ประเทศลาว เมียนมา เขาไปเป็นนายจ้าง เขาไปลงทุนนะครับ เขาก็ไปจ้างคนเขมรทำงานต่อ แล้วก็ไปจ้างคนลาวทำงานให้ จ้างคนพม่าทำงาน เพราะว่าเขาเป็นนาย เขามีทุนไปทำ เป็นเจ้านาย ไปเปิดร้านค้าอยู่ประเทศเขมร เหมือนหนุ่มเขมรคนนี้บอกว่า คนไทยก็มาทำงานอยู่ประเทศเขมรเยอะนะ พวกคุณอย่าพูด ถ้าพวกคุณไม่รู้ คนไทยก็มีมาเยอะแยะนะครับพี่น้อง ใช่ คนไทยเขาไปเป็นเจ้านายนะครับ เขาไปเป็นนักลงทุนอยู่ในเขมรนะครับท่านผู้ชม มันก็ส่วนน้อยไม่ใช่ส่วนมาก แล้วอีกอย่างการที่จะให้มาเขียนภาษาเขมรเป็น มาพูดภาษาเขมรได้ มันไม่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันของคนไทย ขนาดคนลาวเองก็ยังไม่อยากพูดภาษาเขมร จะพูดไปทำไม ในเมื่อเราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ทำธุรกิจอะไรกับเขมรอยู่แล้วนะครับพี่น้อง สำหรับประชาชนคนธรรมดา หรือว่าประชาชนทั่วไป ไม่จำเป็นที่ต้องจะไปพูด เพราะว่าภาษาเขมรนี่ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับพี่น้อง กว่าจะเอามาพูด กว่าจะเอามาฟังกันเนี่ย โอ้โห นะครับพี่น้อง ฟังยากฟังเย็น ไม่เหมือนภาษาลาวนะครับพี่น้อง ถ้าภาษาลาวกับภาษาไทยนี่ก็ยังคล้ายๆกันอยู่นะ ตัวอักขระนะครับพี่น้อง แต่ว่าภาษาเขมรนี่ยังไกลกันนะครับพี่น้อง กับภาษาไทย มันจึงทำให้คนไทยนี่บ่จำเป็นต้องเฮียน เขาต้องเฮียนภาษาที่ประเทศที่เจริญกว่านะครับพี่น้อง เฮียนภาษาประเทศที่เจริญกว่า อย่างญี่ปุ่น เกาหลี อิสราเอลนะครับพี่น้อง ที่พี่น้องคนไทยเพิ่นไปทำงานนะ ที่เพิ่นไปหาเงินหาคำอยู่สหรัฐอเมริกาหรือว่าต่างประเทศเนาะ เพิ่นต้องเฮียนภาษาโน้น บ่แม่นเพิ่นสิมาเฮียนภาษาเขมรที่ว่าค่าแรงนี่ยังน้อยกว่าประเทศลาวนะครับพี่น้อง และประเทศลาวก็วันละ 150 จำไว้ ประเทศที่ไม่เจริญเขาจะไม่เรียนภาษานะ ต่างประเทศเขาจะไม่เรียนภาษานะครับท่านผู้ชม การที่ว่าให้คนไทยไปเว้าเขมรนี่มันเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าคนไทยเขาเป็นคนไทย 100% นะ บ่แม่นคนเขมร จำไว้หนุ่มเขมรคนนี้นะ อย่ามาถามคนไทยอีกว่าคนไทยบ่เก่งภาษาอังกฤษ ถ้าบ่เก่งภาษาอังกฤษ คนไทยอยู่มาบ่ได้ฮอดเท่ามื้อนี้ดอกนะ ประเทศไทยคงสิบ่เจริญเท่ามื้อนี้ ดูประเทศไทยเป็นตัวอย่างนะ คนที่เขาเจริญเขาเก่งในรอบด้านนะ สิฝากไว้ให้คิด ขนาดเด็กอนุบาลยังเก่งกว่าเด็ก ม.2 ม.3 ของเขมรหรือว่าของคนลาวเลยนะ เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ย บ่าวกีตาร์สิบอกเลย ไปถามเลยนะ ขนาดลูกพี่เขยของบ่าวกีตาร์นี่ยังเก่งภาษาอังกฤษ อายุแค่ 5-6 ขวบนี่ยังเก่งภาษาอังกฤษแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าพัฒนาการของเด็กไทยเนาะ แบบเร็วมากในการร่ำเรียนในการศึกษานะครับพี่น้อง เพราะว่าได้มาตรฐานของครู แล้วก็ครูอาจารย์ได้มาตรฐานแบบเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน มีอุปกรณ์ครบในการร่ำเรียนหนังสือนะครับพี่น้องละ ไม่เหมือนเขมร ไม่เหมือนเรียนวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้มันจะไปได้อะไร ถามว่าคนเขมรทำไมพูดภาษาไทยได้ ทำไมเรียนภาษาไทยได้ เว้าภาษาไทยได้เนาะครับพี่น้อง มันก็ถูกอยู่แล้ว เพราะว่าประเทศเขมรนี่เป็นประเทศที่ว่าส่งแรงงานมาประเทศไทยมากอันดับ 2 นะครับพี่น้อง มันก็ต้องเว้าได้อยู่แล้ว ถ้าไผประเทศที่เป็นแรงงานเข้ามาทำงานก็ต้องเว้าไทยได้ ถ้าเข้ามาประเทศไทยต้องเรียนภาษาไทย ต้องอ่านภาษาไทยเนาะครับพี่น้อง ถ้าบ่อ่านภาษาไทยก็ต้องมีคนคุมนะ อย่างมาทำงานนี่ อย่างคนเขมรนี่เว้าภาษาไทยบ่ได้เนาะ ก็ต้องมีคนนี่เป็นคนเขมรเองที่มาคุมงานต่อ ที่พูดไทยได้นะ คนเขมรบอกว่าขนาดไม่ได้เรียนยังพูดไทยได้ ไม่เชื่อหรอก คนที่พูดไทยได้ต้องเรียนเท่านั้นล่ะ ถ้าคนเขมรแท้ๆพูดไทยไม่ได้ คนที่ไม่เคยเข้ามาประเทศไทยพูดไทยไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการศึกษาอยู่ในประเทศเขมรไม่ใช่เหรอ เรียนภาษาไทย ลูกหลานมาทำงานหรือว่ามาทำงานอยู่ประเทศไทยเนี่ย ก็ให้ลูกหลานเรียนภาษาไทย จนกลับไปเขมรพูดภาษาเขมรไม่ได้แล้ว รัฐบาลจึงจ้างครูอยู่เขมรสอนภาษาเขมรให้ลูกหลานตัวเองนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าลูกหลานตัวเองนี่พูดภาษาเขมรไม่ได้ พูดไทยได้อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม ลูกแรงงานที่เกิดในประเทศไทยนะ นี่แหละครับเหตุผลที่จะมาบอกหนุ่มเขมรคนนี้ ประเทศไทยเขาเลือก บ่แม่นเลือกนะครับพี่น้อง คือประเทศไทยเขาจะพูดภาษาที่ประเทศที่พัฒนา ประเทศที่เจริญนะครับท่านผู้ชม ประเทศที่บ่เจริญอย่างเขมร เจริญช้า เจริญน้อย อย่างประเทศลาวนะครับ ส่วนมากประเทศลาวกับคนไทยหรือว่าภาคใกล้ๆติดภาคอีสาน เพิ่นก็เว้าคล้ายๆกับภาษาลาวคือกันเนาะครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าลาวอีสานนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เว้าได้ฟังรู้เรื่องนะครับพี่น้อง แต่ว่าคนเขมรนี่ก็น่าสิบ่ได้ภาษาลาว ได้ก็เป็นบางส่วนนะ บ่าวกีตาร์เว้านะ ติดชายแดน หรือว่าคนเขมรเองก็เหมือนกันนะ แต่ว่าคนที่เก่งภาษาเขมรในประเทศไทยเขาก็น่าจะมีแต่คนที่อยู่ติดชายแดน แถวสระแก้ว แถวพรมแดนที่ติดกับประเทศเขมรนะครับพี่น้อง แต่หนุ่มเขมรแปลกใจทำไมคนไทยไม่เก่งภาษาอังกฤษ ไม่เก่งภาษาต่างประเทศ ถ้าไม่เก่งประเทศไทยมาไม่ถึงจุดนี้หรอกนะ บ่าวกีตาร์สิบอก จุดที่แรงงานสามชาติ สามประเทศ หลายประเทศเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทย เพราะอะไร เพราะว่าเขาสื่อสารกับต่างประเทศได้ดีนะครับพี่น้อง เขาพัฒนาประเทศได้ดี ความสะดวกความสบายในประเทศไทยเป็นอันดับ 1 ของอาเซียนนี่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ บ่าวกีตาร์สิบอกหนุ่มเขมรคนนี้ ควรย้อนมองกลับไปหาตัวเองบ้าง ว่าตัวเองนี่เก่งด้านไหนบ้างนะครับท่านผู้ชม บ่แม่นสิออกมาถามคนนั้นคนนี้ ออกมาดูถูกว่าประเทศนั่นบ่เก่งภาษาอังกฤษ ประเทศตัวเองเก่ง เก่งแล้วจะหลูมาไทยทำไม ทำไมไม่ไปทำงานอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศญี่ปุ่น เกาหลีแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ทำไมต้องเลือกมาประเทศไทยนะครับ ถ้าว่าเก่งภาษาอังกฤษควรไปสหรัฐอเมริกานะครับท่านผู้ชม ไปทางยุโรป ไปทำงานทางพู้น ถ้าว่าเก่งภาษาอังกฤษจริงๆ นะ บ่าวกีต้าร์บอกเลย คนเก่งก็เก่ง คนไม่เก่งก็ไม่เก่งนะ คนเกิดมาน่ะ มันก็มีคนเก่ง คนไม่เก่งอยู่แล้ว อย่ามาหาบูลลี่ อย่ามาว่าคนไทยนะ การที่เขาไม่เก่งหรือไม่เก่ง มันเกี่ยวอะไรกับคุณ มันเกี่ยวอะไรกับเธอนะครับท่านผู้ชม เก่งไม่เก่งก็เรื่องของเขา เพราะเขาเกิดอยู่ในไทย เป็นคนไทย 100% เขาต้องพูดภาษาไทย เขาจะเอาภาษาชาติอื่นมาทำไม ขนาดแม้แต่เงิน เขายังไม่เอาเงินอื่นเข้ามาใช้เลย อย่างเงินเขมร เงินพม่า เงินลาวแบบเนี้ย คนลาวเข้ามาก็ใช้ไม่ได้ เขายังใช้แต่เงินไทย ใช้แต่ของไทยนะครับท่านผู้ชม คิดอะไร เขาจะมาให้ใช้ภาษาเขมร ใช้เขียนภาษาเขมรให้ลูกหลานเขา ไม่รู้ภาษาอะไร ฟังไม่รู้เรื่อง เขาจะมาสอนให้ลูกหลานเขาทำไมนะ ความคิดของคนเนี่ยนะครับ ฝากเตือนหนุ่มเขมรคนนี้นะครับท่านผู้ชม